เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่สอนลูกหลานนะครับว่า นานๆนะดี แต่ถ้าดีแล้วมันจะดีนาน และอีกหนึ่งคำสอน ความอดทนทำให้คนเป็นคนดี อดทนถึงที่ได้ดีทุกคน วันนี้ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับว่า อดทนหน่อยนะ คุณผู้ชมครับ พุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งแสดงไว้ว่า ขันติหิตะสุขาวหา แปลว่าความอดทนนำประโยชน์สุขมาให้ ความหมายก็คือ อยากจะได้ประโยชน์ อยากจะได้ความสุข ต้องมีคุณธรรมคือความอดทนครับ ความอดทนนี้จำเป็นตลอดชีวิตนะครับ ตั้งแต่เกิดจนถึงวันตาย ในชีวิตของคนเรานี้มีความทุกข์มีปัญหามากมาย มาให้เราได้ใช้คุณธรรมข้อนี้ ซึ่งถ้าหากไม่มีความอดทน ชีวิตก็จะเกิดความสับสนวุ่นวาย และสุดท้ายก็ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาต่างๆ อดทนจากการทำมาหากิน ความลำบากตรากตรำ อดทนต่อความเจ็บใจ อดทนต่อกิเลสของตนเอง ถ้าหากว่าเราอดทนไม่ได้ นึกภาพดูนะครับว่าชีวิตจะวุ่นวายขนาดไหน อดแปลว่าในสิ่งที่เราอยากจะได้ ยังไม่สมควรได้ก็ต้องอดใจไว้ก่อน ทนในสิ่งที่เราไม่ต้องการ แต่เราได้มา ก็พยายามที่จะทนอยู่ เพื่อปรับความเข้าใจ ทนได้ อยู่ได้ ไม่แน่ การเวลาผ่านไปเราอาจจะชิน และก็อาจจะอยู่กับสภาพนั้นๆได้ ในยุคนี้เป็นยุคไฮสปีด หลายคนก็อยากจะทำอะไรเร็วๆ อยากจะทำอะไรประสบความสำเร็จเร็วๆ บางอย่างก็ต้องอาศัยปัจจัยเวลา อดทนเชื่อมั่นและรอคอย ที่ประเทศจีนนะครับมีไผ่พันธุ์หนึ่ง ชื่อไผ่มูซู ไผ่ชนิดนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ปลูกลงดินไปแล้ว ต้องใช้เวลานานถึง 5 ปี กว่ามันจะแทงหน่อขึ้นมาพ้นดิน และหลังจากที่มันพ้นดินขึ้นมาแล้ว มันก็จะใช้เวลาไม่นานครับ 1 เดือนขึ้นมาประมาณ 1 เมตร 6-7 เดือนผ่านไปก็สูงถึง 6-7 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากไม่มีความอดทนรอคอยถึง 5 ปี ก็ไม่อาจจะได้ชื่นชมไผ่มูซูได้ ชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกันครับ อย่าเพิ่งรีบในบางเรื่อง ขอให้อดทนเชื่อมั่นและรอคอย ขันติยังเป็นเครื่องประดับในใจของนักปราชญ์เสมอ อดทนหน่อยนะ